พ่อยันเห็นยังคะ
ยามกุ้ง
โอ้ ใส่กุ้งใส่กุ้ง
อู้
ได้ปะคะ
ลองเลย
ใส่ใส่พี่น้อง
ได้อยู่
ได้อยู่บ่อู้พี่น้องได้อยู่
นะ
ใส่กุ้งครั้งแรก
โอ้ นี่นะ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ได้อยู่ได้อยู่พี่น้อง
เดี๋ยวจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งได้อยู่ได้อพี่น้องเอ้ยได้อยู่แจ๋วหนึงแล้ว
เจียวนี้ดูดังกับเจียว
<laughs> อู้
อู้ตัวนี้เดี๋ยวปล่อย
ได้บ่
อู้เต้นออก
ใส่ใส่โอ้
อู้เต้นออกพี่น้อง
โอ้ มันขาด <laughs> โอ้
เก็บไง เต้นออกมันเต้นออก
ปาด
ด่างขาดพี่น้องมือพี่
<laughs> ถ้ามันบ่ขาดจะได้หลายอยู่มันออกไปนำด้วยพี่น้อง
เดี๋ยวสิลองฮุบเบิ่ง ฮุบก่อน
กุ้งสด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 ๆพี่น้อง
โอ้
จะอ่อนเนาะ นี่แหละ หาอยากหากินเนี่ยมื้อเช้าจ้ะ ไปต่ออีก ใส่สามดังนะคะมื้อนี้โอ้ดังนี่เป็นได้ไดมันบ่พ่อใหญ่ แจ๋วบ่ โอ้ พุ่นนะพี่น้อง กุ้งสดๆจากหนอง ใส่ไว้เมื่อคืนนี้นะคะ ขัวห้ำมัดไว้ โอ้ กุ้งสดๆกุ้งสดๆ แจ๋วแจ๋วแจ๋วเดี๋ยวเราสิไปก่อยสู่พี่สู่น้อง กินยามมื้อเช้ากันจ้ะ อืม กับบรรยากาศตอนเช้า หกโมงเช้าพี่น้อง
งาม
กุ้งงามไปเลยเด้ อืมคักคักคัก ไป
ได้อยู่ โอ้ เต้นเต้น
ปาด กุ้งเต้นของแท้
อันนี้แค่
เศร้าบาทได้แล้วนี่
แค่อันเดียว อยากได้กิน
อือหื
โอ้ได้ปลาหน่อย
อ
ปลายังเคย ปลากระดี
ปลากระดี
ปลามัด
ปลากระเดิด
ไม่ใช่ปลา
ปลามัดปลามัด
หยอกกัน ธรรมชาติครับ
นกกระไลพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศหลังบ้าน โอ้
มันซื้อก็หลายบาทอยู่เลย
หลายบาทหลายบาทเป็นร้อยผู้ใดนี่
ไปก้อยกันพี่น้อง
ไปเด้อพี่น้องเด้อก้อยก้อย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่อง บี เอ็ม Channel ครับวันนี้ก็ส่วนพี่ส่วนน้องกิน ก้อยกุ้งครับพี่น้องหลังจากที่เฮาไป ไปใส่มา
ใส่มาสดๆเลยพี่น้องเอ้ยยังเต้นดองแดงดองแดง
ก้อยกุ้งเต้นครับพี่น้อง
จ้ะ
เพื่อที่ได้ถ่ายคลิปอู้ง่ายที่ ง่ายแล้วง่ายอีกอยู่จน จน
กุ้งเศร้าเต้น
จนกุ้งเขาเต้น จนนักแสดงหนหวยเอาเขา
เขาเขาลืมผัวค่ะพี่น้อง กินแล้วลืมผัว <laughs> เขากำข้าวไรเบอรี่จ้ะขาวๆก็มีค่ะ นี่ขาวๆอยู่ข้างล่าง
ตกใจเบิดเปิดออกมาขาวดำ นึกว่าไพ่ใหม่บ่อพี่น้องเลย
<laughs>
หรือว่ากำลังเสียหาย ห้วยว่า
นี่ขาวๆอยู่ข้างล่าง นี่ขาวสองสีนะคะมามามา
เอาเอา โซ่เขาอยู่หันนะ
โอ้ยกินน้ำกันพี่น้องเอ้ยโอ้ยเพื่อสิได้กิน
อันนี้แกงยอดอ้อยครับไปหาหมูว่านเนี่ย แกงยอดอ้อยพี่น้องเอ้ย มันว่างบ่ได้
อืม
อัน
โอ้ยหิวข้าว ยับข้าวกันเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย
แกงยอดอ้อยไปหาหมูว่านนะ อืม
อืม
ครับ นะครับ จวดๆจากบามตัว
อืม
อันนี้ล่างอย่างดีเด้อครับเนี่ย
มากินใหม่ ผักกระเดากำลังเป็น
รสชาติ รสชาติในการขนาด จิตจัดพอดีแสบครับ ฝักสะเดา
สดคัก พี่น้อง <laughs> ยังเต้นอยู่
ลองข้าวดำตัว
ข้าวก่ำ
กิโลละห้าสิบบาทด้วยนะครับ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ แบบข้าวเหนียว
จากนาเขาเองนะคะ ปลูกเอง
ไผ่หนึ่ง
กะปิว
ไฟไม่มอยบ่
<laughs> ไฟไม่หมอจักหน่อยค่ะกำลังใหม่ ร้านว่า
ได้กิน ข้าวก่ำ ไฟไม่หมอ
<laughs>
แบบนี้ตอน
อืม
ตอนใช่หนึ่งเขา หาคุณยาย
อืม
คุณยายไป ไปกรีดยาง
อืมแซ่บแซ่บ <coughs> ก้อยกุ้งเต้นมานี่เต้นของแท้ อืมอืม
เกือบผิดกันที่ได้กินก้อยกุ้งก็ได้พี่น้องเอ้ย ผู้เพิ่นอยากได้วิวอยากได้ฉากหลังก็ คัก หาแหละมันสายแล้วมันแดด ผู้สุดท้ายมาก็ตามนี่ล่ะพี่น้อง ตามที่เห็น <laughs> บ่ได้ฉากน้อง
เปลี่ยนหม่องนะคะมื้อนี้ อยู่ริมห้วย
ผักสะเดา
อันนี้บ่ได้ต้ม
อืม สะเดาสด อื้อหือ ขมขนาดนั้น แบบบ่ต้มนี่ขม อันนี้สิออกมันหวานจักหน่อย
อืมแซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บจ้ะ <coughs> ฝีมือพ่อใหญ่ยัน อืม อืม
มาใส่เนาะ
แซ่บแซ่บ ลืมเห็นมะเขือ ค่ะ
บรรยากาศลมหนาวพี่น้อง
อืม
แกงยอดอ้อยก็แซ่บแซ่บเสื่องไว้ในโต๊ะ มันว่างบ่ได้โต๊ะมันน้อยพี่น้องเอ้ย
บางดินใหม่มันอยากแก่แล้ว กินข้างในมัน
แซ่บนัว ข้าวดำ
บ่ได้ผสมเลยนี่นุ่มๆ อืม
ข้าวอันนี้มันกลายอันนี้เพิ่นเปลี่ยนสายพันธุ์ใหม่นะครับถ้าเป็นพันธุ์โบราณสิเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ
มันแข็ง
ถ้าเป็นพันธุ์โบราณสิออกแข็งๆอันนี้สิเป็น สายพันธุ์ปัจจุบัน ผู้เฒ่าตะกี้เพิ่นเอาไปเฮ็ดพวกของหวานเนาะ เฮ็ดข้าวข้าวหยังข้าวหัวงอก
อืม
นะครับแซ่บหอม
คุยไปแล้ว
อืม
แซ่บคือเก่าพี่น้อง
เอาครับ มื้อนี้ ชวนพี่ชวน น้องกิน <coughs> ก้อยกุ้งเต้นนำกันครับกับบรรยากาศยามมื้อเช้าลมหนาวพัด
แม่นค่ะ
มาเย็นๆครับพี่น้องมื้อนี้ก็ เข้านำหนาวแบบ เต็มที่แล้วเนาะ ก็ฝากพี่ฝากน้องฝาก เอฟ ซี สุคนสุคนล่ะครับ รักษาสุขภาพเนาะอืมช่วงนี้ก็
แม่นค่ะ
คนไข้ร้ายครับช่วงนี้เพราะว่ายังอากาศเปลี่ยนดูครับ
เปลี่ยน
จังได้ก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้เด้อครับ
คอมเมนต์ก็ได้นะคะ
ครับผมแล้วก็กดแชร์ นะครับแชร์ไปซื่อๆก็ได้แชร์บ่ต้องพิมพ์หยัง <laughs> กดแชร์ซื่อๆครับ
ฝากแชร์ให้แหน่เด้อจ้า
แม่นครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ
แม่นค่ะ
ก็อาจจะมีผิดพลาดบ้างนะครับก็ขอโทษ
ต้องกราบขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะคะ
แม่นครับขอโทษขออภัยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไปแล้วครับ